เองก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงที่จะมีการเดินทางมากในแบบนี้
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีการเปิดจุดให้บริการพี่น้องประชาชนแล้วนะครับในการเดินทางกลับภูมิลำเนาสำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่เพื่อที่จะลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเองครับ ตามนโยบายของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ในการดูแลความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2559 กองทัพบกโดยพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกจึงสั่งให้หน่วยทหารของกองทัพบกทั่วทั้งประเทศนะครับร่วมดูแลประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาตั้งแต่วันนี้เรื่อยไปจนถึง 4 มกราคมปี 2559 ครับ
โดยจัดเจ้าหน้าที่ทหารอำนวยความสะดวกด้านการจราจรหน้าค่ายทหารและให้ใช้ค่ายทหารเป็นจุดพักรถพักคนพร้อมกับรับแจ้งเหตุ 24 ชั่วโมงค่ะโดยกองทัพบกตั้งจุดบริการประชาชนไปแล้ว 243 จุดทั่วประเทศ
ล่าสุดนะครับกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์จังหวัดปราจีนบุรีได้ดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลและกองทัพบกในการเปิดจุดบริการประชาชนอย่างเช่นบริการน้ำดื่มผ้าเย็นเครื่องมือช่างแนะนำเส้นทางการปฐมพยาบาลการตรวจสอบสภาพยานพาหนะของประชาชนและใช้เป็นจุดพักผ่อนและคลายความเมื่อยล้าจากการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยโดยมีพลตรีศรีศักดิ์ ภูลประสิทธิ์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์เป็นประธานในพิธีเปิดจุดบริการประชาชนครับ
ส่วนที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะพันเอก